โอ้ พวกเจ้าเห็นหมัดสุดท้ายกันหรือเปล่า ที่แท้องค์ชายก็แค่แกล้งออมมือ เป็นยังไงบ้างล่ะ คิคิคิเจ้านะหลงเสน่ห์ข้าแล้วใช่ไหม ฮึม องค์ชายท่านนะซ่อนเก่งจริงๆเลยนะ ทำเอาคนอื่นเขาเป็นห่วงแทบแย่ ตอนนี้หลินเฟิงยังแพ้ให้กับองค์ชาย ดูท่าทีที่หนึ่งของเหล่าศิษย์ใหม่คงเป็นใครไปไม่ได้แล้วนอกจากองค์ชาย ไอ้พวกหลงตัวเองคิดว่าได้ที่หนึ่งในการสอบใหญ่แล้วจะมาอวดเบ่งในต้าโจได้อย่างนั้นหรอ ไม่รู้หรือยังไงว่าหลินเฟิงต่อหน้าเจ้ายังไม่มีความกล้าที่จะลงมือเลยด้วยซ้ำ วางใจเถอะต่อให้มันเข้าสำนักเจียได้ก็ไม่ช่วยอะไรขึ้นมาได้หรอก ขอแค่ถึงการประลองปลายปีข้าก็จะลงมือจัดการมันให้จมลงโคลนตมอีกครั้ง ถึงตอนนั้นแม้แต่ต้าโจแห่งนี้ก็จะตกอยู่ในมือตระกูลฉีของข้า การสอบใหญ่ได้ปิดฉากลงท่ามกลางคลื่นใต้น้ำที่เชี่ยวกราด ต่อจากนี้ก็ถึงเวลาของการแบ่งสาย การสอบใหญ่สิ้นสุดลงแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาแบ่งสาย หากคุณสมบัติถึงก็สามารถเลือกสำนักเองได้ 10 อันดับแรกสามารถเข้าสำนักเจียได้ไม่ทราบว่าพวกเจ้ายินยอมหรือไม่ แน่นอนว่าหากพวกเจ้าจะเข้าสำนักอี้ของข้าก็ย่อมได้เช่นกัน สำนักอี้ของข้าช่วง2 ปีที่ผ่านมาล้วนได้ที่หนึ่งในการประลอง ข้าขอเข้าสำนักอี้ ข้าด้วย ข้าก็ขอเข้าสำนักอี้ด้วย ดี ต่อไปนี้พวกเจ้าก็เป็นคนของสำนักอี้ของข้าแล้ว หากเป็นเมื่อหลายปีก่อน โดยพื้นฐานแล้วศิษย์อันดับแรกล้วนจะเลือกเข้าสำนักเจีย ตอนนี้มีเพียง 2-3 ส่วนจาก 10 เท่านั้นที่เลือกเข้าสำนักเจีย ตอนนี้สำนักเจียตกต่ำจริงๆ ท่านเจ้าสำนัก ข้าขอเข้าสำนักเจีย ข้าก็ขอเข้าสำนักเจียด้วย ข้าเองก็ขอเข้าสำนักเจียด้วยเช่นกันขอรับ เอาเถอะอย่างน้อย2 คนที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็เป็นของข้าแล้วนะ ดีพวกเจ้า2 คนต่อไปก็เป็นคนของสำนักเจียของข้าแล้ว ท่านเจ้าสำนักทั้งหลายก็เริ่มรับคนได้แล้ว ถ้าเป็นองค์ชายท่านนี้ไม่แน่ว่าอาจจะฉายแววโดดเด่นในการประลองก็เป็นได้ ดีดีหยวนเอ๋อสมกับเป็นมังกรแห่งตระกูลโจของข้าจริงๆ เจ้าคงไม่รู้สินะ ฉู่เทียนหยางถึงกับมาที่พระราชวัง และชมเจ้าต่อหน้าข้ายกใหญ่เลยล่ะ ฮึฮึเสด็จพ่อนี่มันก็แค่การสอบใหญ่ที่สำคัญคือการประลองปลายปีต่างหากเล่าขอรับ ใช่แล้วการประลองปลายปีอ๋องฉีหมายปองต้าโจวางแผนลับมานานหากประลองปลายปีถูกพวกนั้นชิงที่หนึ่งไปอีกครั้งเกรงว่าอ๋องฉีจะเริ่มก่อความวุ่นวาย เสด็จพ่อวางใจเถอะขอรับข้าจะไม่ยอมให้พวกมันสมหวังโดยเด็ดขาด อะว่าไปแล้วที่ข้าชนะการสอบใหญ่ครั้งนี้ได้ก็เป็นเพราะได้รับคำชี้แนะจากศิษย์พี่เหยาเหยา ใช่แล้วคุณหนูเหยาเหยาคือผู้มีพระคุณของพวกเรามาข้าขอคารวะแด่ท่านหนึ่งจอกดะเดี๋ยวสิ ข้าก็ขอคารวะท่านหนึ่งจอกด้วยเช่นกัน นี่เหยาเหยาดื่มเหล้ามากไปมันไม่ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเสด็จแม่ ตำหนักฉีอ๋องเจ้ากำลังจะบอกว่าองค์ชายไร้ค่าคนนั้นตอนนี้สามารถเปิดชีพจรฝึกยุทธได้แล้วอย่างนั้นหรอพะยะค่ะเสด็จพ่อ สมกับเป็นคนที่เคยครอบครองปานมังกรศักดิ์สิทธิ์ถูกทำลายจนย่อยยับขนาดนั้นยังสามารถกลับมาได้อีกชีวิตช่างทรหด เสด็จพ่อควรจะส่งข่าวนี้ไปให้ราชวงศ์อู่หรือไม่ ตอนนี้ราชวงศ์อู่กำลังทำสงครามกับแคว้นเพื่อนบ้านจะมีแก่ใจมาสนตาโจที่รอวันตายไปทำไมกันองค์ชายไร้ค่าคนนั้นก็โดนพิษมังกรอาฆาตไปนานแล้วตอนนี้ก็แค่อาการดีขึ้นชั่วคราวเท่านั้น ถ้าแม้แต่เรื่องของคนไร้ค่าก็ยังต้องรายงานให้ต้าอูจะยิ่งทำให้พวกเราโดนดูถูกฮึขอแค่ได้ที่หนึ่งในการประลองปลายปีต้าโจก็จะตกเป็นของข้าเมื่อถึงตอนนั้น เสด็จพ่อวางใจเถิดในการประลองปลายปีในราชวงศ์ต้าโจไม่มีผู้ใดสามารถเทียบเทียมข้าได้ ส่วนโจหยวนนั่นหากมันไม่เจียมเนื้อเจียมตัวข้าก็จะจัดการมันให้สิ้นสภาพไปเลยคอยดูว่ามันจะยังสามารถลุกขึ้นมาได้อีกไหม ราชวงศ์ต้าโจสำนักเจีย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำนักเจียของพวกเราจะมีสมาชิกเพิ่ม3คน พวกเจ้าน่าจะรู้จักกันหมดแล้วใช่ไหม ยินดีต้อนรับทั้ง3ท่านข้าคือหัวหน้าสำนักเจียหยางใจ ข้าคือ Song ชิวซุยทุกคนคงรู้เรื่องที่องค์ชายแสดงฝีมือในการสอบใหญ่แล้ว การที่พวกเจ้าเข้าร่วมสำนักเจียย่อมทำให้พวกเรามีชื่อเสียงเกรียงไกรมากขึ้น แต่ว่านะพวกหนุ่มๆพวกนี้คงจะตั้งตารอคอยสาวงามอันดับหนึ่งของต้าโจมากกว่า โถศิษย์พี่ Song ก็อย่ารอพวกเราเล่นอย่างนั้นเลยนะ <coughs> ในเมื่อรู้จักกันหมดแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเจ้าจะต้องฝึกหนักขึ้นเป็นเท่าตัว เอ๊ะเอ๋ทำไมเป็นแบบนั้นกันล่ะ ก็ปกติพวกเราก็ฝึกฝนหนักกันมากอยู่แล้วนี่ ฮือถ้าพวกเจ้าไม่ขยันฝึกจนไม่มีใครสามารถเปิดถึงชีพจรระดับ6ได้ก็ไม่มีคุณสมบัติจะไปแข่งขันกับคนอื่นเขาแล้ว ไม่ต้องพูดแล้ววันนี้ทานหยกวิญญาณจะเปิดเตรียมตัวให้พร้อม เคยได้ยินท่านพ่อตรัสว่าในต้าโจแห่งนี้มีสถานที่ฝึกตนชั้นยอดอยู่แห่งหนึ่งนั่นก็คือทานหยกวิญญาณนี่เองสินะ ต้าโจฝูเขาด้านหลัง ว้าวนี่น่ะหรอคือทานหยกวิญญาณช่างยิ่งใหญ่อลังการอะไรอย่างนี้ แน่นอนอยู่แล้วสิ่งสำคัญคือในน้ำตกนี้มีปานไขกระดูกหยกต่อให้ในแต่ละวันจะถึงขีดจำกัดของการทะลวงชีพจรแล้วก็ยังสามารถสัมผัสมันเพื่อทะลวงชีพจรต่อได้ องค์ชายรีบไปเร็วเตรียมตัวสลักลายปานได้แล้ว ทานหยกวิญญาณจะเปิด8ชั่วยามสำนักเจียได้ไป3และสำนักอี้ได้ไป2และสำนักอื่นๆได้ไปอีกคนละหนึ่ง เอ๋แค่3ชั่วยามเองอย่างนั้นหรอ ฮึฮึคุณชายท่านนี้อาจจะยังยืนหยัดได้ไม่นานขนาดนั้นหรอก เอาละลายรวมปานเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่จะช่วยให้ท่านสามารถดูดซับปานไขกระดูกหยกได้ดียิ่งขึ้นนะ โห ความรู้สึกรอบตัวในการรับรู้ต่อปานฟ้าดินเร็วขึ้นเป็นอย่างมากเลยลายรวมปานนี้กับผลของโยกรวมปานก็คล้ายกันเป็นอย่างมากเพียงแต่ระยะเวลามันสั้นกว่ากันเล็กน้อย เอ๊ะนั่นไม่ใช่โหย่วเว่ยหรอกหรอดูเหมือนว่าเธอก็จะวาดลายปานเสร็จแล้วเหมือนกัน หืม องค์ชายนิสัยไม่ดีท่านมองอะไรไม่เข้าเรื่องเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช่ว่าพวกเธอเองก็ได้อาจารย์ผู้ชายเขียนลายปานนั่นให้เหมือนกันไม่ใช่หรอกหรอ พูดบ้าอะไรของท่านกันนะก็ต้องเป็นผู้หญิงอยู่แล้วนะสิ ไขกระดูกวิญญาณม่วงในน้ำตกหยกวิญญาณนี้จำเป็นต้องดูดซับปานฟ้าดิน จะเปิดเพียงครั้งเดียวทุกๆ2วัน แม้ว่าพวกเราจะเป็นศิษย์สำนักชั้นหนึ่งได้รับการจัดสรรเวลามากที่สุดก็ตาม แต่ก็มีเวลาแค่3ชั่วยามเท่านั้น เวลาจากตอนนี้จนถึงสิ้นปีเหลือน้อยเต็มทีแล้ว ทุกคนจะต้องคว้าโอกาสในการฝึกฝนเอาไว้ให้ดีเข้าใจกันแล้วใช่ไหม ขอรับพวกเราเข้าใจแล้ว ดีงั้นก็เริ่มฝึกฝนได้เลย แรงปะทะของน้ำตกน่ากลัวอะไรอย่างนี้ ขนาดอย่างใจที่เปิดให้ชีพจรแล้วยังตัวสั่นเลย แต่ข้าก็ยังพอมองเห็นกระแสพลังสีม่วงอ่อนๆแทรกซึมเข้าไปในร่างกายตามแรงปะทะได้ เหล่าศิษย์จำนวนมากมายภายใต้แรงปะทะของน้ำตกผ่านไปได้ราวๆหนึ่งคือก็เริ่มมีคนทนไม่ไหว และทยอยถูกซัดลงไปในทะเลสาบเบื้องล่าง แม้ว่าจะช่วยเปิดชีพจรได้แต่ทุกครั้งก็เหมือนกับถูกซ้อมอย่างหนักหนาสาหัส ในที่สุดก็เข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนถึงทั้งรักและทั้งเกลียดน้ำตกวิญญาณนี่กัน เอาละพวกเธอ3คนก็ลองขึ้นไปดูกันสิ สู้ๆนะ ครั้งแรกนะ แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ และทันใดนั้นศิษย์ใหม่ทั้ง3คนก็ได้ตอบอย่างพร้อมเพรียงกัน เข้าใจแล้วขอรับ ทันทีที่เข้าไปในน้ำตก ผิวของโจหยวนก็ตึงเครียดขึ้นมาทันที ร่างกายนั่งนิ่งอยู่บนแท่นหินราวกับต้นไม้ใหญ่ และในชั่วพริบตาต่อมาโจหยวนก็สัมผัสได้ถึงพลังมหาศาลที่มาพร้อมกับกระแสน้ำพุ่งลงมาจากเบื้องหลังและเบื้องบนของเขา เจ็บชะมัดเลย พลังนี่มันรุนแรงเกินไปแล้ว เกือบจะต้านทานไหวไม่อยู่ถูกซัดลงไปแล้วนะเนี่ย แต่ภายใต้แรงปะทะของกระแสน้ำกับสัมผัสได้ลางๆถึงพลังที่ดูดออกไปจากอักขระต้นกำเนิดที่แผ่นหลัง และกระแสพลังเย็นเฉียบสายหนึ่งกระแทกและซึมเข้ามาในร่างกาย นี่น่ะหรอคือปราณไขกระดูกหยกนะ แบบนี้ความเจ็บปวดจากแรงปะทะของกระแสน้ำก็ไม่เห็นจะเท่าไรเลยนี่นะ ใช่แล้วถ้าสามารถใช้จิตวิญญาณสัมผัสปราณไขกระดูกได้มากขึ้นแล้วดูดซับมัน แบบนั้นก็จะทนได้นานขึ้นอีกไม่ใช่หรอกหรอ เอาละข้าจะลองทำดู จิตวิญญาณของข้าก้าวเข้าสู่ขอบเขตมายาขั้นต้นแล้ว ถ้าพูดถึงพลังรับรู้ในขั้นเปิดชีพจรคงไม่มีใครเทียบข้าได้หรอก คนอื่นทำไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าข้าจะไม่สามารถทำได้ แค่กระตุ้นจิตวิญญาณให้ดูดซับกระแสพลังสีม่วงนี้ก็พอแล้ว สัมผัสได้ถึงพลังปราณไขกระดูกหยกจริงๆด้วย การใช้พลังจิตมันดีอย่างนี้นี่เอง ไม่จริงนะปราณไขกระดูกหยกที่หลอมรวมเข้าไปในร่างกายเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันหลายสิบเท่า ข้าสัมผัสได้แล้วว่าชีพจรที่3ในร่างกายของข้าเริ่มคลายตัวลงเล็กน้อย แล้วแบบนี้ข้าก็แทบจะสามารถทะลวงชีพจรได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลย ถึงแม้จะมีเวลาแค่3ชั่วยาม แต่นี่ก็เป็นโอกาสทองของข้าชัดๆ เอ๋ข้างๆเหลือแค่ซูโหย่วเว่ยแล้วอย่างนั้นหรอ ดูเหมือนว่านางกำลังกัดฟันและอดทนอยู่เลยนะ เสื้อผ้าของนางเปียกโชกไปหมดเลย ข้าละสายตาไม่ได้เลยจริงๆ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ข้ายังอยู่ในน้ำตกนี่นะ เออบ้าเอ๋ย ไม่น่าเผลอปล่อยใจไปเลย ดีดีจริงๆเลย ถ้าเป็นไปตามความเร็วนี้ อีกไม่กี่วันข้าก็สามารถทะลวงชีพจรที่3ได้แล้ว เอ๋ดูเหมือนว่าซูโหย่วเว่ยเองนางก็คงจะทนไม่ไหวแล้วสินะ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าก็เพิ่งถูกเจ้าน้ำตกนั่นซัดลงมาเหมือนกัน ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะทนได้นานกว่าข้าอีกนะ เอ๋ เจ็บจะตายอยู่แล้ว รู้สึกเหมือนกระดูกทั่วร่างกายจะแหลกสลายเลย และโจหยวนของเราก็ได้มองไปที่ซูโหย่วเว่ยด้วยตาเป็นมัน องค์ชายนิสัยไม่ดีท่านมองที่ไหนกัน ท่านนี่มันโรคจิตจริงๆเลย น้ำเข้าตาข้าหมดเลย ฮือข้าจะไม่สนใจท่านอีกแล้ว ฮือท่านเนี่ยนะเมื่อถึงเวลามีโอกาสท่านก็ชอบฉวยโอกาสไม่เคยพลาดเลยสักที นี่เจ้านะอย่าเพิ่งรีบไปเร็วขนาดนั้นสิรอข้าด้วย ไม่เร็วเลยพวกเจ้าทั้งสองคนสามารถทนได้หนึ่งเคอ สำหรับคนที่ได้รับการทดสอบน้ำตกวิญญาณเป็นครั้งแรกแล้ว เวลานี้ถือว่าไม่เร็วเลย ขอรับพวกเราจะพยายามต่อไปอย่างแน่นอน ใช่แล้วใช่แล้วองค์ชายนะเปิดแค่2ชีพจรแท้ๆแต่สามารถทนทานได้ไม่ด้อยไปกว่าพวก4ชีพจรเลย ช่างเป็นความแข็งแกร่งของร่างกายที่น่าทึ่งจริงๆ ศิษย์น้องโหย่วเว่ยแล้วก็องค์ชายช่างเก็บงำความสามารถได้มิดชิดจริงๆ ศิษย์พี่ส่วนใหญ่ก็ยืนหยัดได้แค่ประมาณ1เคอเท่านั้นแหละ ฮึฮึถ้าทำเวลาแค่นั้นแล้วบอกว่าไม่เลวแบบนั้นก็เสียค่าของน้ำตกหยกวิญญาณแย่เลยนะสิ คนของสำนักอี้อย่างนั้นหรอ หลิวซีแล้วก็ฉีเย่พวกเขามาทำไมกัน ถ้าเช่นนั้นข้าก็ขอถามพวกท่านหน่อยแล้วกัน ครั้งแรกที่พวกท่านลงไปยังน้ำตกวิญญาณท่านสามารถทนได้นานเท่าไหร่กัน ฮึฮึองค์ชายจะลดตัวลงมาต่อปากต่อคำกับผู้หญิงทำไมกัน หลิวซีทนได้นานแค่ไหนกันในครั้งแรกข้าไม่รู้หรอก แต่ข้าจำได้ว่าครั้งแรกข้าทนได้ถึง2เคอเลยนะ สำนักเจียอันเลื่องชื่อคงไม่มีใครทนได้ถึง2เคอสินะ นี่พวกเจ้าจะฝึกยุทธกันอีกไหม พวกเจ้ามัวทำอะไรกันอยู่ ถ้ายังไม่ถึงรอบของสำนักอี้ก็อย่ามารบกวนคนอื่นฝึกยุทธที่นี่ โอ้ พวกเราแค่มามองดูอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะรบกวนการฝึกยุทธของพวกเจ้าที่ไหนกันล่ะ พวกศิษย์พวกนี้ก็ช่างบอบบางเกินไปหน่อยกระมัง เอาละพวกเราฝึกยุทธกันต่อ ขอรับ คนคนนี้น่ารำคาญชะมัดเลย ข้าละเกลียดเขาเป็นบ้า ฮึ ฮึแค่สองก้านธูปอย่างนั้นนะ เรียกว่านานแล้วอย่างนั้นหรือ ฮึฮึดูเขาซีปากแข็งยังบอกว่าจะสามารถแข่งกับเจ้าได้อีกนะ ฮึฮึปล่อยเขาไปเถอะ คนแบบนี้ก็มีแต่จะลำบากตัวเองเท่านั้นแหละ คอยดูให้ดีก็แล้วกัน และทันใดนั้นโจหยวนก็ได้เข้าไปนั่งลงในน้ำตกอีกครั้ง อักขระรวบรวมแห่งต้นกำเนิดก็ได้เริ่มดูดซับพลังเข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันจิตวิญญาณที่อยู่ระหว่างคิ้วของโจหยวนก็เริ่มดึงดูดปานไขกระดูกโยก สลายความเจ็บปวดรุนแรงที่เกิดจากแรงปะทะ เมื่อเวลาผ่านไปร่างกายของโจหยวนกลับมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ ชีพจรที่3ในร่างกายก็เริ่มคลายตัวลงภายใต้แรงปะทะของปราณไขกระดูกโยก ข้าเกือบจะสามารถทนได้ถึง2ก้านธูปแล้ว แต่ศิษย์น้องเหยาเว่ยนะยืนหยัดได้นานเกือบจะเท่ากับพวกเราแล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่าศิษย์พี่ชมข้าเกินไปแล้ว เฮ้อ ครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะขวัญกำลังใจตกต่ำลง ถึงทำให้ทุกคนทนได้น้อยกว่าครั้งแรกเป็นอย่างมาก ยังจะว่างอยู่ทำไมต่อ ขอพวกเราพักสักหน่อยเถอะ ตอนนี้ปวดเมื่อยไปทั้งตัวแล้ว เอ๊ะ ดูนั่นสิ เหมือนจะยังมีคนอยู่ในน้ำตกอีกคนนะ นะนั่นมันองค์ชายโจหยวนนี่ องค์ชายโจหยวนใกล้จะทนได้ถึง2ก้านธูปแล้ว นี่องค์ชายกำลังฝืนตัวเองอยู่หรือเปล่า แบบนี้จะทำให้ได้รับบาดเจ็บภายในและกระทบต่อการเปิดชีพจรได้นะ ฮือ น่าสนใจ ข้าอยากจะดูนักว่าเจ้าจะทนได้นานแค่ไหน 2ก้านธูปผ่านไป 3ก้านธูปผ่านไป ครึ่งชั่วยาม เอ๋หมอนี่หรือว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับเขากัน องค์ชายโจหยวนออกมาแล้ว องค์ชายอย่าเกิดเรื่องอะไรไม่ดีขึ้นกับท่านเลย ตะเดี๋ยวก่อนนะกลิ่นอายแบบนี้มันเป็นไปได้ยังไง องค์ชายทะลวงชีพจรที่3แล้วอย่างนั้นหรอ?